สวัสดีครับ ดินเหนียว
ไม่คิดจะไปเที่ยวไหนบ้างเลยหรือไงเครียดอะเจอหน้าแล้ว เอาอะไร
อืม กอปี้
อยากกินกาแฟก็พูดให้มันชัดๆหน่อย ก๊อปปี้ก๊อปปี้อะไร coffee
อืม กอปี้
ถ้าพูดไม่ชัดก็ไม่ต้องกิน coffee
คอ พี่
Coffee ภาษาไทยเรียกว่ากาแฟ
อืม กาเป
พูดฟอฟันไม่ได้ใช่ไหมไหนลองพูดประโยคนี้สิ เช้าฟาดผัดฟัก เย็นฟาดฟักผัด
โอ้ เช้าฟากผักฟัดเย็นฟากฟักผัด
อ่าจะเอาอะไร
อืมมีเมนูอะไรบ้างครับ
วันนี้มีกาแฟลำไยอยากลองไหม
อืม
หวานชื่นใจเลย
อืม
เป็นเมนู signature ของทางร้านอะ
อืม กาแฟลำไย โอเคโอเค
กาแฟลำไย กาแฟ ไปนั่งรอตรงนู้นเลยไป
커피
กาแฟลำไยมาแล้วครับ นี่
อืม อืม ลำไย ลำไย อร่อยมาก